กราบเรียนท่านผู้ติดตามฟังทุกท่าน เนื่องจากในคลิปมีการอ่านค่อนข้างเร็ว ควรปรับความเร็วของการเล่นให้อยู่ที่ 09x หรือ 095x จะทำให้ได้อรรถรสในการฟังที่ดียิ่งขึ้น ขอเชิญติดตามเรื่องราวในคลิปได้ณบัดนี้ นันทิวิสาลชาดกว่าด้วยการพูดดีพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระวิหารเชตวัน ทรงปรารภการพูดเสียดแทงให้เจ็บใจของพวกภิกษุฉัพพัคคี จึงตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่ามนุญยเมลพาเสยดังนี้ ความพิดานว่าสมัยนั้นพวกภิกษุฉัพพัคคีเมื่อกระทำการทะเลาะย่อมขู่ย่อมตะเพิดย่อมทิ่มแทงย่อมด่าด้วยเรื่องสำหรับด่า10 ประการภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้เรียกภิกษุฉัพพัคคีมาแล้วตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายได้ยินว่าพวกเธอกระทำการทะเลาะจริงหรือ เมื่อพวกภิกษุฉัพพัคคีกราบทูลว่าจริงพระเจ้าข้าจึงทรงติเตียนแล้วตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายชื่อว่าวาจาหยาบกระทำแต่ความฉิบหายให้ไม่เป็นที่พอใจแม้แห่งสัตว์เดรัจฉานแม้ในกาลก่อน สัตว์เดรัจฉานตัวหนึ่งย่อมยังคนผู้ร้องเรียกตนด้วยคำหยาบให้พ่ายแพ้ด้วยทรัพย์1,000แล้วจึงทรงนำอดีตนิทานมาดังต่อไปนี้ในอดีตกาลมีพระราชาพระนามว่าคันธาระครองราชสมบัติอยู่ในเมืองตักกศิลา แคว้นคันธาระพระโพธิสัตว์บังเกิดในกำเนิดโค ครั้งในการที่พระโพธิสัตว์เป็นลูกโคหนุ่มนั่นเองพราหมณ์คนหนึ่งได้พระโพธิสัตว์นั้นจากสำนักของทายกผู้ให้ทักษิณาตั้งชื่อว่านันทิวิสาลแล้วตั้งไว้ในฐานะบุตร รักใคร่มากให้ข้าวยาคูและพัดเป็นต้นบำรุงเลี้ยงแล้วพระโพธิสัตว์เจริญวัยแล้วคิดว่าพราหมณ์นี้ปรนนิบัติเราได้โดยยากชื่อว่าโคอื่นผู้มีธุระเสมอเช่นกับเราย่อมไม่มีในชมพูทวีปทั้งสิ้นถ้ากระไร เราพึงแสดงกำลังของตนแล้วพึงให้ข้าเลี้ยงดูแก่พราหมณ์ วันหนึ่งพระโพธิสัตว์นั้นกล่าวกับพราหมณ์ว่าพราหมณ์ท่านจงไปจงเข้าไปหาโควินทกเศรษฐีนั่นแล้วกล่าวว่าโคปลิพัทของเรายังเกวียนร้อยเล่มซึ่งผูกติดติด กันให้เคลื่อนไปได้ท่านจงกระทำการเดิมพันด้วยทรัพย์พันกหาปณะพราหมณ์นั้นจึงไปยังสำนักของเศรษฐีสั่งสนทนาขึ้นว่าในนครนี้โคของใครเพียบพร้อมด้วยเรี่ยวแรงลำดับนั้นเศรษฐีจึงกล่าวกับพราหมณ์นั้นว่า ของคนโน้นและของคนโน้นแล้วกล่าวว่าก็ทั่วทั้งนครโคชื่อว่าเช่นกับด้วยโคทั้งหลายของเราย่อมไม่มีพราหมณ์กล่าวว่าโคของเราตัวหนึ่งสามารถให้เกวียนร้อยเล่มผูกติดติดกันเคลื่อนไปได้มีอยู่เศรษฐีกล่าวว่า คฤหบดีโคเห็นปานนี้จะมีแต่ไหนพราหมณ์กล่าวว่ามีอยู่ในเรือนของเราเศรษฐีกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นท่านจงกระทำเดิมพันพราหมณ์กล่าวว่าดีละข้าพเจ้าจะทำแล้วได้กระทำเดิมพันด้วยทรัพย์พันกหาปณะ พราหมณ์นั้นยังเกวียนร้อยเล่มให้เต็มด้วยทรายกรวดและหินเป็นต้นแล้วจอดไว้ตามลำดับกันแล้วผูกเกวียนทุกเล่มเข้าด้วยกัน ด้วยเชือกสำหรับผูกเพลาแล้วให้โคนันทิวิสาลอาบน้ำแล้วเจิมด้วยของหอม ประดับพวงมาลาที่คอแล้วเทียมเฉพาะตัวเท่านั้นที่ธูปเกวียนเล่มแรกตนเองนั่งที่ธูปเกวียนเงื้อประตักขึ้นแล้วกล่าวว่าเจ้าโคโกงจงลากไปเจ้าโคโกงจงนำไปพระโพธิสัตว์คิดว่าพราหมณ์นี้ร้องเรียกเราผู้ไม่โกง ด้วยวาทะว่าโกงจึงได้ยืนทำเท้าทั้งสี่ให้นิ่งเหมือนเสาทันใดนั้นเศรษฐีจึงให้พราหมณ์นำทรัพย์พันกหาปณะมาพราหมณ์แพ้พนันด้วยทรัพย์พันกหาปณะจึงปลดโคแล้วไปเรือนถูกความโศกครอบงำจึงได้นอน โคนันทิวิสาลเที่ยวไปแล้วกลับมาเห็นพราหมณ์ถูกความโศกครอบงำจึงเข้าไปหาแล้วกล่าวว่าพราหมณ์ท่านนอนหลับหรือพราหมณ์กล่าวว่าเราแพ้พนันด้วยทรัพย์พันกหาปณะจะมีความหลับมาแต่ไหนโคนันทิวิสาลกล่าวว่า ท่านพราหมณ์ฉันอยู่ในเรือนของท่านมาตลอดกาลมีประมาณเท่านี้เคยทำภาชนะอะไรอะไรแต่เคยเหยียบใครใครหรือเคยถ่ายอุจจาระปัสสาวะในที่อันไม่ควรมีอยู่หรือพราหมณ์กล่าวว่าไม่มีดอกพ่อลำดับนั้น โคนันทิวิสาลกล่าวว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นเพราะเหตุไรท่านจึงเรียกฉันด้วยวาทาว่าโคโกงนั้นเป็นโทษของท่านเท่านั้น โทษของฉันไม่มีท่านจงไปจงทำเดิมพันด้วยทรัพย์ 2,000 กหาปณะกับเศรษฐีนั้นขออย่างเดียว ท่านอย่าเรียกฉันผู้ไม่โกงด้วยวาทาว่าโคโกงพราหมณ์ได้ฟังคำของโคนันทิวิสาลนั้นแล้วไปกระทำเดิมพันด้วยทรัพย์ 2,000 กหาปณะแล้วผูกเกวียนร้อยเล่มติดกันโดยในอันมีแล้วในก่อนประดับโคนันทิวิสาล แล้วเทียมเกวียนเล่มแรกเข้าที่ทูบเกวียนถามว่าเทียมอย่างไร ตอบว่าพราหมณ์ผูกแอกให้แน่นที่ทูบเกวียนแล้วเทียมโคนันทิวิสาลเข้าที่ปลายแอกข้างหนึ่งแล้วเอาเชือกที่ทูบเกวียนพันปลายแอกข้างหนึ่งแล้วใส่ไม้ค้ำยันปลายแอกเพลาและเชิงเกวียน เอาเชือกนั้นผูกให้แน่นแล้วจอดไว้ก็เมื่อกระทำอย่างนี้แอกย่อมไม่เคลื่อนไปทางโน้นทางนี้โคตัวเดียวเท่านั้นอาจลากไปได้ลำดับนั้นพราหมณ์นั่งบนทูบเกวียนลูบหลังโคนันทิวิสาลนั้นพลางกล่าวว่าโคผู้เจริญ พ่อจงไปโคผู้เจริญพ่อจงลากไปพระโพธิสัตว์ลากเกวียนร้อยเล่มที่ผูกติดกันด้วยกำลังแรงครั้งเดียวเท่านั้นให้เกวียนเล่มที่ตั้งอยู่ข้างหลังไปตั้งอยู่ในที่ของเกวียนซึ่งตั้งอยู่ข้างหน้า โควินทกเศรษฐีแพ้แล้วได้ให้ทรัพย์ 2,000 กหาปณะแก่พราหมณ์มนุษย์แม้อื่นๆก็ได้ให้ทรัพย์เป็นอันมากแก่พระโพธิสัตว์ทรัพย์ทั้งหมดนั้นได้เป็นของพราหมณ์ทั้งนั้นพราหมณ์นั้นอาศัยพระโพธิสัตว์จึงได้ทรัพย์เป็นอันมาก ด้วยประการอย่างนี้ พระศาสดาตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายชื่อว่าคำหยาบไม่เป็นที่ชอบใจของใครใครแล้วทรงติเตียนพวกภิกษุฉับพักคีแล้วทรงบัญญัติสิกขาบทเป็นพระผู้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะแล้วจึงตรัสพระคาถานี้ว่า บุคคลพึงกล่าวแต่คำที่น่าพอใจเท่านั้นไม่พึงกล่าวคำที่ไม่น่าพอใจในการไหนไหนเมื่อพราหมณ์กล่าวคำที่น่าพอใจ โคนันทิวิสาลได้ลากเอาภาระหนักไปได้ทำพราหมณ์ผู้นั้นให้ได้ทรัพย์ด้วย ตนเองก็เป็นผู้ปลื้มใจเพราะการช่วยเหลือนั้นด้วยพระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้ว่ามนุญยเมลพาเสยมาด้วยประการฉนี้แล้วจึงทรงประชุมชาติกว่าพราหมณ์ในการนั้นได้เป็นพระอานนท์ ส่วนโคนันทิวิสาลได้เป็นเราคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและจบอรรถกถานันทิวิสาลชาดกที่ 8 ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามฟังเรื่องราวในคลิปนี้โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน รวมถึงย้อนกลับมาดูคลิปซ้ำอีกก็จักเป็นพระคุณและเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำเป็นอย่างหาที่สุดมิได้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านทุกทิวาราตรีการด้วยเทอญ